สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต 2024 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 120 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ BTC แล้วก็ตลาดแล้วก็ Ethereum นะ ก็วันนี้เนี่ยก็ BTC เนี่ยก็โอ้โหยังบวกต่อเนื่องนะ ก็เมื่อวานก็ขึ้นจาก 5,000 52,000 ไป 57,000 นะ วันนี้ก็ขึ้นจาก 57,000 ไป 64,000 นะ โอ้โหแบบว่ามหาศาลมากเลยนะ แบบสาย short เนี่ยแตกรัวๆเลยนะ ใคร ขายล่วงหน้าเนี่ยแตกรัวๆ แล้ว Ethereum เนี่ยก็ขึ้นไปแตะ 3,500 นะ ก็ข่าวการมาของ ETF Spot นะก็มีแนวโน้มที่จะเป็นจริงนะ ตลาดคริปโตก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะ แต่สาย short นี่แตกรัวๆ ผมก็เดือนนี้บอกตรงว่าก็ น่าจะแตกไปขาดทุนน่าจะ200นะ short เนี่ยนะ เฉพาะ BTC ตัวเดียวที่ short ไปก็โอ้ยจริงๆ BTC ตัวเดียวก็เป็นหลักร้อยแล้วนะ ไปดูกันแล้วกันนะดูบิตคอยน์กันสักเล็กน้อยวันนี้ก็ค่อนข้างแบบรุนแรงเหลือเกินนะ รุนแรงเหลือเกินไปดูช่วง นี่นะช่วง วันนี้เนี่ยราคาสูงสุดใน 64,000 เป๊ะๆนะ 64,000 ต่ำสุดก็ 56,000 นะ 56,000 นะ โอ้หลังจากที่ขึ้นไปแตะ 64,000 ได้แล้วก็ร่วงลงมาแถว 60,000 แล้วก็ค่อยขึ้นไปใหม่นะตอนนี้นะ ไปดูตลาดกันสักเล็กน้อยวันนี้ก็บวกร้อนแรงหลายตัวนะ แต่ก็ยังมีตัวลบนะคอย Binance ก็อันดับหนึ่งก็ BNB 412 บวก 5% BTC ก็ยืน 61,400 นะ บวก 8% Ethereum ก็ 3,300 หลังจากที่ไปแตะ 3,500 ได้นะ PEPE ก็ยังบวกต่อนะอันนี้ผมก็ขายทำกำไรไว้นะ ก็ซื้อแถว114 ขาย 213 แล้วก็ขายสักพักอีกแป๊บนึงจริงๆจะรอขาย 400จะขายไปเลยกัน เดี๋ยวกะว่าจะไปยืม short แถวๆช่วง 800 นะ ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะ ต้องรอดู โซลาเนียมก็ 114 นะ บวก 6% เลยนะวันนี้ XRP นี่ก็ 0.57 นะ ลบ 0.28 ชิบะก็โอ้โหร้อนแรงนะตะกี้เดี๋ยวค่อยว่ากันลูน่าเนี่ยโดนทุบแหลกเลยนะตะกี้นะเห็นขึ้นมาบู๊โดนทุบเลยนะ ชิบะนี่ก็ ขึ้นมาเรียก114 แล้วกันนะ 1,141 นะ บวก 9% DEXE ตัวนี้ไม่คุ้นนะ แล้วก็ BONK นะไหน 1,526 นะ บวก 6% ADA เนี่ยก็โอ้ตะกี้ขึ้นมาถึง 0.65 เลยนะ แล้วก็โดนทุบไปตะกี้ตลาดโดนทุบสักเล็กน้อยแล้ว BTC ร่วงไป 3,000 นี่โอ้ตลาดร่วงแรงเลยนะ แล้วก็อย่างพวกนี้ AR นี่ก็บวกแต่เมื่อวานแล้วบวกต่อเนื่องใน AR นะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเหรียญอะไรหาข้อมูลไม่เจอนะ AR เนี่ยนะเดี๋ยวค่อยไปตามที่หลังนะ แล้วก็ D D E X E แล้วก็ P E P E แล้วก็ C T S I นะไปดูกันเหรียญร่วงเยอะก็ต้องเป็นนี่นะ XRP 2 วันก่อนร่วงขึ้นมาประมาณสักบวกเกือบ 100% นะ แล้วก็ปรับตัวลงแต่ว่าไม่มั่นใจจะกลับมาอีกคิดว่าน่าจะกลับมาอีกนะเร็วๆนี้ต้องรอดู DAR นะแล้วก็ Paxo ก็ยืนทรงๆเหมือนตอนมา 0.5 แข็งแกร่งโอ้โหคนในกลุ่มก็ร้อนแรงเหลือเกิน อ่ะมาดู volume กันแต่น่าจะคล้ายๆกันนะอันดับ1 BTC นะ61,000อันดับ2 Ethereum 3,300 Solana อันดับ313นะ PEPE นะ300 Dogecoin แล้ว Coin ก็ร้อนแรงอยู่ 0.1 โอ้เกือบจะ 0.11 นะ โอ้ร้อนแรงอยู่ XRP เนี่ยก็ 0.6656 นะแต่ลบ 1% BNB ก็ยืนทรงๆ411นะหลังจากขึ้นมาเยอะแล้วนะโอ้ตัวนี้ขยับแล้วนะ ORDI นะเหรียญ AI นะแล้วก็ WLD นะ Worldcoin นะเหรียญก็ AI เหมือนกันนะแล้วก็ปีเตอร์ชิบะนะโอเคแล้วก็ฟิวเจอร์ไปดูฟิวเจอร์กันตัวนี้ก็เล่น AR ตัวเดียวเลยนะแล้วก็ PE แล้วก็ CTH นะแล้วก็ APT นะโอ้ APT ขยับเลยถือไว้สักพักไม่ขยับขายทิ้งขยับไปตัวนี้ นะก็ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยวันนี้นะ APT นะฟิวเจอร์อันดับ1 Dogecoin Bitcoin FTM แล้ว Solana BNB นะก็จะประมาณนี้สำหรับคืนนี้นะคืนนี้กับ Binance ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโพสต์จางนะครับแล้วก็เว็บเทรดคริปโตไทยนะ Bitkub Chain เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทย Binance ไทยก็มาแล้วสองอันนี้ก็รองรับจากกลตถูกกฎหมายนะ เว็บเทรดคริปโตนะ อันดับหนึ่งโลก Binance ก็ยังสมัครกันได้ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ2 KuCoin Gate.io LBank สายเกมโมบ็อกโลคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย